สวัสดีครับ วันนี้ผมมีประสบการณ์จากเพื่อนๆในกระทู้พันทิปมาเล่าให้ฟังกันครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบ ช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และผมจะปรับปรุงคลิปให้ดีขึ้น ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด โปรดอภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ เรื่องมันเกิดขึ้นในปลายฤดูร้อนปีหนึ่ง เมื่อบรรดาสจ๊วตและแอร์รุ่นเดียวกับผม นัดรวมพลพรรคที่มีเวลาว่างตรงกันประมาณ10คน จัดทริปไปเที่ยวที่เกาะกูด โดยพักที่บ้านกึ่งรีสอร์ทบนเกาะส่วนตัวเล็กๆ ห่างออกจากชายแดนของประเทศกัมพูชาไม่มากนัก ด้วยความที่อยากทำตัวเป็นไฮโซติดดิน พวกเราจึงเดินทุลักทุเลเดินทางออกจากกรุงเทพในตอนบ่าย โดยรถโดยสารปรับอากาศของบขส.จากสถานีเอกมัยมาลงที่ตัวจังหวัดตราด แล้วต่อรถสองแถวไปที่ท่าเรือ เพื่อต่อเรือไปยังเกาะที่พักอีกที ซึ่งกว่าจะถึงที่หมายก็พลบค่ำ ทุกคนจึงเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างยิ่ง ขนาดที่เรียกได้ว่าแทบจะคลานขึ้นบ้านพักกันเลย หลังจากเติมพลังงานด้วยอาหารเย็น ที่เจ้าของรีสอร์ทจัดเตรียมให้ จนอิ่มหมีพีมันแล้ว พวกเราจึงออกเดินสำรวจบ้านพัก และบริเวณโดยรอบ มันมีลักษณะเหมือนบังกะโลชายหาดแบบทั่วไป คือยกพื้นสูงประมาณเมตรกว่าๆตัวเรือนทำด้วยไม้มีหน้าต่างโดยรอบทำให้อากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดี ด้านหน้าเป็นทะเลสีครามเข้ากับสีฟ้าอ่อนของตัวบ้าน ด้านหลังอิงแอบกับเนินเขาลูกเล็กๆที่มีบรรดาพืชพันธุ์ต่างๆขึ้นเบียดเสียดกันอยู่มากมาย เสียงสรรพสัตว์ต่างๆร้องเบาๆดังออกมาจากในป่าละเมาะนั้น แต่เสียงหนึ่งที่ทำให้ผมขนลุกด้วยความกลัวปนขยะแขยงมากที่สุด คือเสียงของตุ๊กแกที่ไต่ยัวเยี้ยอยู่บนตามผนังบ้าน ระหว่างทางพวกเราได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านที่มาทำงานที่รีสอร์ทแห่งนั้น ทุกคนต่างก็อัธยาศัยดี ยกเว้นแต่พ่อแม่ลูก3คนที่มองผมและซุบซิบกันด้วยท่าทีแปลกๆ คืนนั้นพวกเรานั่งเฮฮาตากลมอยู่ริมชายหาด จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนเกือบจะเที่ยงคืน จึงเดินกลับเข้ามาในตัวบ้านเพื่อพักผ่อน ด้วยความที่สนิทกันมาก แต่ละคนจึงลากเอาที่นอนหมอนมุ้งมานอนรวมตัวกันที่ห้องใหญ่ ต่างพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน สักพักใหญ่ๆ เสียงจ๊อกแจ๊กจึงค่อยๆลดระดับลงเป็นเสียงกระซิบแทน และเงียบไปในที่สุด แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในห้อง เห็นเป็นเงาสลัวลางๆ เสียงเกลียวคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ ประกอบกับความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ทำให้ผมผล็อยหลับไปอย่างง่ายดาย เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องระงมอยู่ภายนอก เสียงนั้นทำให้ต้องรีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงในทันที น่าแปลกที่บรรดาเพื่อนๆยังคงนอนหลับกันอย่างสบายอารมณ์ราวกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพักเสียงตุ๊กแกก็สงบลง แต่คราวนี้กลับมีเสียงของชายหญิงคู่หนึ่ง ดังขึ้นเบาๆ ผมพยายามฟังว่าพวกเขากำลังพูดอะไรกัน แต่ไม่สามารถเข้าใจได้แม้แต่คำเดียว เหมือนกับว่ามันเป็นภาษาเขมร ผมค่อยๆพลิกตัวมองไปยังหน้าต่างบานหนึ่ง ซึ่งเป็นที่มาของเสียงนั้น ท่ามกลางความมืดมิด ที่มีเพียงแสงจันทร์สลัว ภาพลางๆที่เห็นเบื้องหน้านั้น คือชายหญิงและเด็กที่ผมพบตอนเดินเล่นเมื่อช่วงค่ำนั่นเอง การสนทนาสะดุดหยุดลงทันที เมื่อรู้ว่ามีคนกำลังแอบฟังอยู่ ทั้งหมดนั้นหันมาจ้องที่ผม ด้วยสายตาที่เย็นชา อ๋อ พวกชาวบ้านที่ทำงานที่นี่นั่นเอง ผมคิดในใจพร้อมกับเอ่ยถามพวกเขาเบาๆ ด้วยเกรงว่าจะเป็นการรบกวนเพื่อนที่กำลังนอนหลับอยู่ มีอะไรหรือครับมาทำอะไรกันดึกๆดื่นๆอย่างนี้ เสียงของผมทำให้เพื่อนบางคนเริ่มขยับพลิกตัวเมื่อเหลียวไปมองก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกำลังโงนเงนลุกขึ้นนั่ง เพียงเสี้ยววินาทีที่ผมละสายตาจากพวกเขาเหล่านั้นพลันปรากฏภาพของเด็กผู้ชายตัวเล็กที่อยู่ข้างนอกเมื่อสักครู่มายืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องนอนถือไม้ท่อนใหญ่ท่อนหนึ่งแกว่งเล่นในมือ ผมงงกับภาพเบื้องหน้าไม่เข้าใจว่าเด็กคนนั้นแอบปีนเข้ามาในห้องพักของพวกเราตั้งแต่เมื่อไหร่ แกเริ่มออกวิ่งไปรอบๆห้องกระโดดข้ามเพื่อนคนที่ยังนอนขวางอยู่พลางเอาไม้ที่อยู่ในมือเคาะผนังดัง พร้อมส่งเสียงกรีดร้องมันดังโหยหวนจนผมต้องยกมือปิดหู ถึงตอนนี้เพื่อนๆของผม ก็ตื่นกันหมดแล้วครับ ทุกคนต่างลุกขึ้นนั่งแล้วมองหน้ากันด้วยความงุนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมพยายามร้องห้ามแต่เด็กนรกนั่นไม่ยอมหยุด ยังคงวิ่งพ่านเคาะฝาผนังไปรอบห้อง ผมจนปัญญาจึงหันไปหาสามีภรรยาที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิมพี่ช่วยเอาลูกพี่ไปหน่อยสิครับซนจริงๆผมกวักมือเรียกสองคนนั้นแต่น่าแปลกที่พวกเขาดูเหมือนจะไม่สนใจใยดีว่าลูกของตัวเองกำลังรบกวนการพักผ่อนของพวกเราอยู่ คุยกับใครอยู่ที่ไหนเหรอแอนดี้แล้วนี่เสียงอะไรอ่ะใครร้องใครเคาะฝาบ้าน เสียงสั่นๆของเพื่อนคนหนึ่งเอ่ยถาม พร้อมหันไปมองรอบๆอย่างหวาดกลัว ราวกับว่ามันไม่เห็นใครอยู่เลย อ้าวก็เรียกให้พ่อแม่ของเด็กนี่มาเอาลูกเขาออกไปนะสิวิ่งเล่นอยู่ได้ไม่หลับไม่นอน ผมตอบอย่างเหลืออด จากนั้นก็ขยับตัวลุกขึ้นอาศัยแสงจันทร์หาทางเดินไปยังแผงสวิตช์ไฟ แล้วกดปุ่มให้มันทำงานแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งห้อง ยังคงมืดมิด ท่ามกลางความงุนงงของเพื่อนๆผมกดปุ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่าแข่งกับเสียงกรีดร้องและเสียงเคาะผนังห้องของเด็กนั่นความกดดันปะทุขึ้นจนผมไม่สามารถทนได้ผมใช้นิ้วกระแทกย้ำไปที่สวิตช์ไฟหลายครั้งพร้อมตะโกนขึ้นมาอย่างเหลืออดไอ้หนูหยุดวิ่งเดี๋ยวนี้เมื่อสิ้นเสียงของผมแสงจากดวงไฟหลายดวงบนเพดานพลันสว่างขึ้น เสียงอึกกระทึกและภาพของเด็กน้อยนั้น กลับหายไปในพริบตาห้องทั้งห้องกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง ผมมองไปรอบๆเห็นบรรดาเพื่อนๆนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ ด้วยความหวาดกลัว ผมรีบสาวเท้าเดินไปที่หน้าต่างตรงหัวนอน เพื่อมองหาทั้งสามคนนั้นอีกครั้ง แต่กลับไม่พบอะไรเลย ผมแข็งใจมองฝ่าความมืดออกไป เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกลุ่มหนึ่ง เดินอยู่ตรงท่าเรือ พวกเขาหันมามองผมอีกครั้ง ด้วยแววตาที่เฉยชาเช่นเดิม แล้วค่อยๆเดินห่างออกไป จนกระทั่งลับสายตาไปในที่สุด เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ผมเดินลงไปดูบริเวณที่เห็นสามีภรรยาเมื่อคืน ผมเดินไปคนเดียวนะครับ เพื่อนคนอื่นกำลังสาละวนเก็บของหนีกลับกรุงเทพ ผมพบว่ามีศาลเพียงตาตั้งอยู่สองหลัง ทำไมนะ เมื่อวานพวกเราถึงไม่เห็น มีใครเห็นศาลนี้กันสักคน เมื่อผมสอบถามคนงานดู จึงทราบว่ามันถูกสร้างให้สามีภรรยาและลูกชายที่นั่งเรืออพยพ เพื่อหนีสงครามเมื่อหลายปีที่แล้ว แต่ก็โชคร้ายที่เรือล่มจมน้ำตายกันทั้งครอบครัว และศพถูกกระแสน้ำพัดมาเกยตรงบริเวณหาดหน้าบ้านหลังนี้ ที่แปลกก็คือไม่เคยมีใครพบวิญญาณพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้มาก่อน และไม่มีใครได้พบกับพวกเขาอีกเลย หลังจากคืนนั้นครับ